สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปุ๋ยอินทรีย์สกัด S Class เทคโนโลยีระดับโลกนะครับ ผมธนัทเกิดโภคทรัพย์ครับ วันนี้ทุกท่านโชคดีนะครับที่ได้พบกับปุ๋ยอินทรีย์สกัดเทคโนโลยีระดับโลกนะครับ ดีอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวจะแนะนำให้พบกับท่านประธานกรรมการของบริษัท S Class International จำกัดนะครับ ท่านอาจารย์ธนกรเกิดโภคทรัพย์ครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เห็นว่าปุ๋ยอินทรีย์สกัด S Class เป็นเทคโนโลยีระดับโลกเนี่ยนะครับคำว่าระดับโลกนี่มันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยเรามีปุ๋ยที่รู้จักกันเนี่ยจะมีสองชนิดนะครับ ก็คือปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
นะครับ จริงๆปุ๋ยเคมีเนี่ยก็เข้าสู่ประเทศไทยมาประมาณสักสี่สิบปีนะครับ ผลก็ปรากฏว่าทั้งคุณภาพทั้งปริมาณเสียหายหนักเลยนะจะสังเกตว่าอย่างข้าวเนี่ยนะครับเราเคยผลิตข้าวได้ไร่หนึ่งพันกิโลนะฮะหรือประมาณหนึ่งตัน เดี๋ยวนี้ประเทศไทยเหลือแค่สี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ลาวไปห้าร้อยห้าสิบเวียดนามแปดร้อยห้าสิบ
ครับ
นะครับ เพราะนั่นนี่ก็คือการที่ใช้เคมีนานๆเนี่ยดินเดินดานเสียหายนะครับรากสั้นเกิดความเสียหายทางทางเศรษฐกิจกับเกษตรกรอย่างรุนแรงนะครับ คราวนี้รัฐบาลเองก็ผลักดันในเรื่องของการใช้ปุ๋ยตัวที่สองก็คือปุ๋ยอินทรีย์นะครับคำว่าปุ๋ยอินทรีย์ก็คือกระบวนการที่ไม่มีเคมี ได้แก่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพทั่วไปเงี้ยนะครับ แต่เนื่องจากว่ากระบวนการผลิตในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มาตรฐานนะครับ
ครับ
เช่นมูลสัตว์ไม่ว่าจะเป็นขี้วัวขี้ไก่ขี้ค้างคาวนะที่เอามาทำเนี่ยก็ไม่ได้ผ่านกระบวนการอบแห้งจนแห้งสนิท และก็ไม่ได้หมักเป็นเวลาหลายๆเดือนหรือเป็นปี แล้วก็ไม่ได้ใส่หัวเชื้อไม่ได้ใส่เอนไซม์ต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นออกมาก็เลยไม่ได้ผลนะครับขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นปุ๋ยนะปุ๋ยที่ทำจากมูลสัตว์เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้มูลสัตว์แล้วมันไม่แห้งเนี่ยมันก็จะมีเชื้อรา
อ๋อ
มีแมลงซึ่งต้นไม้นี่กลัวมากเลย
อืม
นะครับคราวนี้เอ๊ะเคมีก็ไม่ดีอินทรีย์ก็ไม่ดีแล้วฉันจะใช้ปุ๋ยอะไร
อืมครับ
นะครับในต่างประเทศเขามีปุ๋ยตัวที่สามเขาเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์สกัด
ครับ
นะครับคุณธนัทเคยได้ยินไอ้นั่นไหมฮะซุปไก่สกัด
อ๋อ ซุปไก่สกัด
เอ่อคือไม่ต้องกินไก่ทั้งตัวกินแค่ขวดเดียว
ครับ ครับ
ก็ได้รับประโยชน์นะเพราะนั้นกระบวนการสกัดเนี่ยก็เป็นที่นิยมในต่างประเทศนะครับคุณธนัททราบไหมครับว่าต้นไม้ต้องการธาตุอาหารกี่ธาตุ
เท่าที่ได้ศึกษามานะฮะ ก็คิดว่าคง สิบหก ธาตุครับ
สิบหกธาตุนี่ก็คือ
ผมผมเชื่อว่าเกษตรกรในที่นี้เนี่ยนะฮะที่ได้ชมบางท่านอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าจริงๆแล้วต้นไม้ต้องการธาตุอาหารทั้งหมด
ครับ
สิบหก ธาตุนะครับ
ครับ
อาจจะยึดติดกับการใช้ การใช้สารเคมีนะครับ
เอ็น พี เค
ก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม สามธาตุเท่านั้นเองนะฮะ
ก็ที่ต้นไม้เนี่ยหรือผลผลิตที่มันเกิดปัญหาเนื่องจากว่าต้นไม้เขาต้องการ สิบหก แต่เราให้เขาหนึ่งบ้าง บางทีปลูกข้าวใหม่ๆก็ให้ธาตุเดียวนะครับ ยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ เนี่ยก็ได้เอ็นเร่งใบอ่ะก็มีแต่ใบ
ครับ ครับ
นะครับ ลงเริงก็น้อยลง เกิดปัญหาโรคพืช คุณธนัททราบไหมครับว่าทำไมเวลาใส่ปุ๋ยเคมีปุ๋ยยูเรียแล้วเนี่ยจึงต้องใช้ยาฆ่าแมลงและยาฆ่าหญ้า
อืม อันนี้ก็คือต้องให้ท่านประธานเป็นคนเฉลยแล้วฮะ
นะครับ ก็คือพอเราใส่ยูเรียเข้าไปเนี่ยมันเป็นเร่งใบ ทีนี้พอข้าวเนี่ยใบมันขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันขึ้นเร็วมันอ่อนอะไรชอบฮะ
แมลงเหรอฮะ
อ่าพอแมลงชอบปุ๊บนะครับ มันก็มาแล้วก็ต้องใช้ยาฆ่าแมลง
อ๋อ
ทีนี้พอเราใส่ยูเรียเข้าไปปุ๊บไอ้หญ้าเนี่ยที่มันอยู่ในดินอยู่แล้วเนี่ยดอกหญ้าเนี่ยมันก็โตเร็วกว่าต้นข้าวต้องใช้อะไรฮะ
อืม ยาฆ่าหญ้าอีก
ยาฆ่าหญ้าอีกยาคุมหญ้า เพราะฉะนั้นเมื่อใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยหนีไม่พ้นก็ต้องใช้สารเคมีตอนนี้นะครับประเทศไทยพื้นที่ทำกินอันดับ
ครับ
สี่สิบแปด ของโลก แต่เราใช้ปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงอันดับหนึ่งของโลกครับ น่ากลัวไหมครับ
น่ากลัวมากนะฮะนั่นก็จะเป็นที่มานะครับของโรคภัยไข้เจ็บด้วย
น่ากลัว ใช่
นะครับ
เพราะฉะนั้นเมืองนอกก็เลยมีปุ๋ยอินทรีย์สกัด
อ๋อ
นะครับ เป็นเทคโนโลยีของอเมริกาก็สกัดนะฮะให้ได้ สิบหก ธาตุตามที่ต้นไม้ต้องการคราวนี้พอต้นไม้ได้
ครับ
สิบหก มีภูมิต้านทาน ออกดอกเยอะ ขั้วเหนียว รสชาติหวานหอมอร่อย
อืม
นะครับ แล้วปุ๋ยตัวนี้ดีที่สุดในประเทศไทย
ครับ
ทำไมจึงดีที่สุดในประเทศไทยทราบไหมครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าประกวดอะไรได้ที่หนึ่งหมดเลย
อ๋อ
นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้
อย่างนี้นี่เองนะฮะ ครับ
นะครับ กล้วยไม้ก็เป็นกล้วยไม้ที่สวยที่สุดเขาบอกสวยที่สุดในโลกเลย
ครับ
สองปีซ้อนนะครับ รางวัลที่หนึ่งระดับประเทศ
ครับ
นะครับ แล้วก็ประกวดมะพร้าวอ่อนก็ได้ที่หนึ่งของจังหวัดสระแก้วกลายเป็นมะพร้าวอ่อนที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยนะครับมะม่วงมหาชนกที่ลำปาง
ครับ อืม ครับ
มะม่วงน้ำดอกไม้ที่สุพรรณนะครับ ทุเรียนนะทุเรียนที่จันทร์ตอนนี้กลายเป็นทุเรียนนนท์ไปแล้ว
โอ้ รู้รู้สึกว่าแต่ละอย่างนี่ผมชอบกินทั้งนั้นเลยนะครับ
นะครับ เพราะว่ามันได้ธาตุอาหารเต็มสูตรเต็มที่แล้ว
ครับ ทีนี้เห็น
แล้วปุ๋ยสะอาดไม่มีเชื้อราไม่มีขี้
ฮะ เห็น เห็นว่ามีทั้งชนิดเม็ดกับชนิดน้ำใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะดินเราเสียมากเพราะว่าค่า พี เอช ดินของเราต่ำเนื่องจากการใช้ปุ๋ยเคมีก็คือดินเปรี้ยวนะครับ
อืม ครับ
สภาพเป็นกรดนะเพราะฉะนั้นดินมันดานเนี่ยปลูกอะไรมันก็ไม่ค่อยขึ้นรากมันก็จะตื้น
อ๋อ ก็คือว่าทั้งระบบเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ คราวนี้ตัวปุ๋ยเม็ดเนี่ยนะครับเราก็มีธาตุอาหารเนี่ยสิบหกธาตุ
ครับ
ก็คือหลักสามรองสามเสริมสิบนะพอมีธาตุอาหารครบสิบหกปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะมีสารสกัดไคโตซานสารสกัดน้ำส้มควันไม้ แล้วค่า พี เอช ของปุ๋ยตัวนี้เป็นกลางก็คือเกือบเจ็ด นะเพราะพี
อืม
เอช เป็นกลางคือเจ็ดนะถ้าต่ำกว่าเจ็ดเรียกว่าเป็นกรดเลยเจ็ดเรียกว่าเป็นด่าง
ครับ
เพราะนั้นพอใส่เข้าไปก็ไปปรับสภาพดินอัตโนมัตินะดินก็จะร่วนซุย
ครับ
แล้วก็จะมีไส้เดือนเกิดขึ้นนะครับรากก็จะลงลึก โดยพืชที่ อย่างพวกมันเนี้ยพอดินร่วนรากลึกโอ้โหสุดยอดเลย
ฮะ
หัวมันเก็บได้เต็มที่นะครับทีนี้ปุ๋ยเม็ดเนี่ย พอใส่เข้าไปปุ๊บ ประหยัดละหนึ่ง
อืม
สารปรับสภาพดินก็ไม่ต้อง ปูนขาวโดโลไมต์บางคนใส่เกลือก็ไม่ต้อง
อืม
นะครับก็ไปปรับสภาพดินทำให้ดินร่วนซุยได้รับธาตุอาหารคืนฟื้นนะครับแล้วก็
ครับ
ให้ธาตุอาหารไปสิบหกธาตุอ่าคราวนี้ปุ๋ยน้ำนี่ให้ใช้คู่กัน ปุ๋ยน้ำนี่ก็สกัดออกมาเหมือนกันนะครับก็จะมีธาตุอาหารสิบหกธาตุบวกสารไตรโคโรมา
ช่วยเรื่องอะไรฮะ
นะ ต้นไม้กลัวอะไรครับตะกี้ที่บอกตอนต้น
กลัวแมลงกลัวเชื้อรา
เชื้อรานะครับสารไตรโคโรมาก็จะฆ่าพวกเชื้อราต่างๆโดยเฉพาะพวกเชื้อราไฟทอปธอร่าในต้นยาง
อ๋อ อย่างนี้เหมาะกับยางพาราเลยสิครับเนี่ยตัวนี้
คือได้ทุกชนิดฮะแต่ยางปัจจุบันเนี่ยมีปัญหายางหน้าตายเยอะ
อ๋อ อืม
นะเพราะนั้นตัวนี้ก็จะมีตัว ไตรโคโรมาช่วยนะครับมีสารไมโครชา
ช่วยเรื่องช่วยเรื่องเชื้อรา ครับ
ไมโครชานี่ช่วยในเรื่องของเชื้อราและแบคทีเรีย
แบคทีเรีย
นะครับแมลงมีอะไรมีสารสกัดไล่แมลงเจ็ดตัว นะครับอยู่ในตัวนี้
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นพอใช้คู่กันเนี่ยไปประกวดอะไรก็ได้ที่หนึ่งหมดเลย
แล้ว แล้วต้องใช้ยาฆ่าแมลงอย่างอื่นไหมฮะ
เออจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในกระบวนการเนี่ย พอจะกี้ที่บอกอะพอเราใส่ยูเรียเนี่ย
ครับ
นะก็จะทำให้ใบมันอ่อนแมลงมันมา
อืม
แต่พอใส่ตัวนี้ใบมันแข็งแมลงมันเป็นแมลงปากดูดพวกเพลี้ยเนี่ยมันดูดไม่เข้า
เจาะไม่เข้า
อ่าพอดูดไม่เข้าก็ไปเจาะส่วนอื่น
ที่ นะฮะ
นะแค่นั้นเองนะฮะกระบวนการทีนี้บางทีแมลงมันเยอะ สังเกตอย่างไหม สมมุติว่าเกษตรกรเนี่ยฉีดยาฆ่าแมลงถามว่าปีหน้ามันมาอีกไหม
มาสิ
ยิ่งหนักกว่าเก่าด้วยยาเก่าฉีดไม่ได้เพราะตอนที่มันตายเนี่ยมันได้สร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกมันก็คือพวกกระป๋องพวกอะไรต่างๆเนี่ยแข็งๆเนี่ยไอ้ยาพวกนี้มันเข้าไปไม่ได้แล้วมันเกิดการดื้อยาได้
อืม อืม
นะก็ต้องใช้ยามากขึ้นใช้ยาแรงขึ้นสุดท้ายใครตายฮะ
คนปลูกสิครับ
เราด้วย
<laughs> ใช่ไหม
คนกินด้วย
คนกินอ๋อ
คนกินด้วยคนปลูกด้วยนะครับตอนนี้คนที่เป็นมะเร็งมากที่สุดเนี่ยก็คือเกษตรกร
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ฮะ
นะครับ เรามาชม นะกระบวนการผลิตปุ๋ยสักนิดหนึ่งดีไหมครับ
ดีครับ ดีครับ
อ่าเดี๋ยวเชิญชมนะครับกระบวนการผลิตปุ๋ย นะครับอินทรีย์สกัด S Class เทคโนโลยีระดับโลกนะครับเราใช้ชุดนี้ว่าชุดเกษตรยั่งยืนครับเชิญชมครับ
จากการสำรวจขององค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พบว่า ประเทศไทย มีพื้นที่ทำการเกษตรอันดับ สี่สิบแปด ของโลก แต่ใช้ปุ๋ยเคมี สารเคมี ยาฆ่าแมลง อันดับหนึ่งของโลก ผลที่ตามมาคือ ผลผลิตคุณภาพลดลง ปริมาณลดลง และเป็นที่มาของโรคร้ายต่างๆ เช่น มะเร็ง เบาหวาน ได้มีการเผยแพร่วิดีทัศน์จากมูลนิธิต่างๆ ในชุดฆาตกรเงียบ พบว่าในประเทศอินเดียซึ่งมีพื้นที่กว้างใหญ่กว่าประเทศไทยมาก แต่อัตราการใช้ปุ๋ยเคมี สารเคมี และยาฆ่าแมลง น้อยกว่าประเทศไทยหลายเท่าตัว แต่ปรากฏว่าในหลายเมืองในประเทศอินเดียที่ทำการเกษตร พบเด็กพิการทั้งหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือสมอง ผู้ใหญ่จะเป็นโรคมะเร็ง แต่ในประเทศไทย เด็กเล็กเริ่มเจ็บป่วยกันบ่อย ผู้ใหญ่เป็นเบาหวาน หกล้านคน ต้องตัดขาทิ้งปีละ สองแสนคน เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ปีละ สี่แสนคน เป็นอันดับหนึ่งของคนไทย ทางออกของประเทศไทยคือ การทำเกษตรอินทรีย์ คือห้ามใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีใดๆ เพื่อเข้าสู่กระบวนการผลผลิตปลอดสารพิษและไร้สารพิษตามลำดับ ได้พิสูจน์ทั่วโลกแล้วว่า ผลผลิตไร้สารพิษ เป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดโลก แต่มีปริมาณไม่เพียงพอและราคาสูงมาก เช่น มังคุด กิโลกรัมละ แปดร้อย บาท แคนตาลูป ลูกละ ห้าพัน บาทเป็นต้น ปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class เทคโนโลยีระดับโลก ทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำ ไม่มีสารเคมี ดีกว่าปุ๋ยเคมี เพราะมีธาตุอาหารครบ สิบหก ธาตุ ตามที่ต้นไม้ต้องการ มีสารสกัดจากไคโตซาน ทำให้พืชโตเร็ว มีสารสกัดจากน้ำส้มควันไม้ ช่วยแก้ปัญหาโรคพืช โรครา และหอยเชอรี่ มีไตรโคโดมา แก้ปัญหาเชื้อรา และยางหน้าตาย มีไมคอโรซา ทำให้รากมีความแข็งแรง แก้ปัญหาแบคทีเรีย ผลผลิตที่ได้จากการใช้ปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class ได้รับรางวัลที่หนึ่งระดับประเทศ อาทิกล้วยไม้ มะพร้าวน้ำหอม มะม่วง ทุเรียน และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงในการผลิต ปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class เราเชื่อมั่นว่าชีวิตคนไทยจะดีขึ้นจนคาดไม่ถึง เกษตรกรจะร่ำรวยขึ้น เนื่องจากผลผลิตเพิ่มขึ้น คุณภาพดีขึ้น ราคาสูงขึ้น ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บจะลดลงอย่างมากมายมหาศาล ปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไร้สารพิษ ชีวิตยั่งยืน ปุ๋ยน้ำหนึ่งลิตร ผสมน้ำได้ สองพัน ลิตร ใช้ได้ ยี่สิบ ไร่ สั่งซื้อด่วน
ปุ๋ยเอสคลาสปุ๋ยอินทรีย์ที่มีธาตุอาหารครบ สิบหก ธาตุ ปุ๋ยคุณภาพดี ราคาถูก ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตให้เกษตรกร ใช้ปุ๋ยครั้งใด นึกถึงปุ๋ยเอสคลาส
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ได้ดูนะฮะวิดีทัศน์จบไปแล้วนะครับในเรื่องของการเกษตรยั่งยืนนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่าทั้งขั้นตอนการผลิตนะครับ รวมทั้งกระบวนการต่างๆเนี่ยเป็นที่ได้รับมาตรฐานการผลิตอย่างดีนะครับ แล้วก็ท่านมั่นใจได้เลยครับว่านะฮะปุ๋ยของ S-Class เนี่ยนะครับจะได้รับธาตุอาหารครบ สิบหก ธาตุ เมื่อไปใส่ต้นไม้แล้วต้นไม้ก็จะเจริญแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ปราศจากโรคและแมลงต่างๆนะครับ คราวนี้ก็มีหลาย ลูกค้าหลายท่านนะครับ หรือเกษตรกรหลายท่านที่ได้นำปุ๋ยของเราไปใช้ ปรากฏว่าได้ผลดีเป็นที่น่าพอใจนะครับ แต่ก่อนถึงจุดนั้นเนี่ยผมอยากจะพูดในเรื่องของ เอ อี ซี ที่จะมาถึงนะครับ เอ อี ซี หรือว่า Asian Economic Community นะครับ สิ่งนี้จะมีผลกับเกษตรกรอย่างไรบ้างนะครับ เอ อี ซี ก็คือประชาคมการค้าเสรีอาเซียนนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า สิบ ประเทศในอาเซียนนะครับ ซึ่งรวมกันแล้วมีประชากรอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย ล้านคนเนี่ยนะฮะ พูดง่ายๆว่าเกือบครึ่งโลกเลยทีเดียวนะครับ ครึ่งโลกนี้ ทำอะไรบ้างครับ ทุกคนมีกำลังซื้อนะครับ มองเห็นว่า สิบ ประเทศนี้เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ คราวนี้ในการที่เป็นประชาคมการค้าเสรีก็จะมีการลดภาษีนำเข้านะฮะ ลดภาษีส่งออกนะครับ เพื่อให้การค้าเนี่ยมันมีการซื้อขายกันภายในประชาคมนะครับ คราวนี้สิ่งที่จะตามมาสำหรับเกษตรกรที่จะต้องระวังไว้นะครับ ก็คือที่จะต้องเตรียมตัวนั่นเองนะครับ ก็คือว่าเกษตรกรจะต้องพัฒนาครับผลผลิตในเชิงคุณภาพนะฮะ มากกว่าผลผลิตในเชิงของปริมาณนะครับ สิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะต้องทำข้าวของเราเนี่ยนะฮะให้ปลอดสารพิษเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ปลอดสารพิษเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ให้ผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ทานแล้วอร่อยนะครับ ผู้บริโภครู้สึกปลอดภัยว่าเอ้ยทานข้าวปลอดสารพิษนะฮะ นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ ในขณะที่ทำการเกษตรที่ปลอดสารพิษแล้วเนี่ย ผลผลิตของท่านก็ต้องได้เต็มที่นะครับ ทำผลไม้นะฮะ รสชาติหอมอร่อยก็จริงนะครับ ปลอดสารพิษนะครับ ตรงนี้จะสามารถส่งออกไปให้กับประเทศเพื่อนบ้านของเราได้เต็มที่เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้ท่านประธานว่าไงต่อครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยจะมีความจำเป็น มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกเนี่ยอย่างพอดีปุ๋ยเราเนี่ยนะครับก็ทางต่างประเทศก็ติดต่อมานะครับไม่ว่าจะเป็นลาวเวียดนาม
อืม ครับ
อย่างเราไปจดทะเบียนปุ๋ยที่ลาวเนี่ยนะครับเขาบอกเลยนะว่าต้องไม่มีเคมีนะ
อ๋อฮะ
คือเขาเห็นแล้วว่าประเทศไทยใช้เคมีแล้วเกษตรกรแย่เลย
แย่เลยนะฮะ
พื้นดินแย่เลยผลผลิตแย่เลย นะครับเพราะนั้นทางต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะประเทศใกล้บ้านเรือนเคียงเนี่ย